สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ สำหรับชาวราศีกันย์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงนี้เนาะ โอ้ ได้หนึ่งดาบเลย เวลาไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะ <laughs> มันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะ แต่ดีในแรกที่ว่าเราอาจจะมีเรื่องที่เราเรื่องสำคัญที่เราต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไปนะ ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งความเสียใจนะคะ อืม คือจริงๆเขาเรียกว่าอะไรจะไม่ว่าจะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะคะ เสียใจแน่นอน คุณได้ไพ่ High Priest มาอีกนะคะ คือก็รู้แหละ อย่างที่บอกเนี่ย อันนี้ไปบอกไพ่แห่งความรู้นะคะ รู้ตัวเองเป็นไพ่เซนส์แรงว่า เอ้ย มันต้องอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ นะ อะไรเงี้ย โอ้ มัน สิ่งที่สำคัญเอาง่ายๆนะ คุณต้องรู้ตัวเองก่อนว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของตัวเรานะ อืม สิ่งที่สำคัญน่ะ สิ่งที่มีความหมาย สิ่งที่มันมีค่าในชีวิตของเรา มันอาจจะหมายถึงว่าบางครั้งเราเองก็ต้องรู้ตัวเองด้วยนะว่าตัวเรามีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนด้วยนะ เนี่ย อย่าไปตกเป็นเหยื่อของใครบางคนเนี่ย ที่ไม่จริงจัง ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น พวกปากหวานก้นเปรี้ยวพวกนี้นะ นอกจากนี้ยัง High Priest ยังหมายถึงคนอื่น ผู้หญิงคนอื่นที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของเราด้วย อ่า มีโอกาสเกิดขึ้นได้เนี่ย เรื่องมือที่สามโผล่มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะกำลังเผชิญเผชิญด้วยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องตัดสินใจในชีวิตของเราคือ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เอาแนวว่า ถ้ามีคนอื่น ผู้หญิงคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเราเนี่ย เราจะจัดการคนนี้ยังไง อืม จะจัดการคนคนนี้ยังไง ที่เข้ามาวุ่นวายนะคะ บางครั้งเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์คือมันก็ต้องคุยกัน ก็ต้องพูดกัน ก็นะ เป็นเรื่องของอนาคตอะที่เราเองก็ต้องเตรียมความพร้อมแล้วว่าฉันจะจัดการคนนี้ ฉันจะต้องพูดกับเขาอย่างนี้ อย่างงู้น อย่างนี้ อย่างนั้น อย่ามายุ่งกับชีวิตอะไรก็ว่าไปนะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่ามีความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในช่วงนี้เนาะ สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะคะ <laughs> นะคะ คือบางครั้งเนี่ยต้องรู้จักที่จะวางแผนด้วยนะ รู้จักที่แบบวิธีแบบลูกล่อลูกชนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง ก็ต้องดูไว้ให้ดีนะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ยังหมายถึงสำหรับความสัมพันธ์บางท่านนะ บาง บางครอบครัวนะ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้ลูกสูงนะ อ่า นะคะ อาจจะได้ลูก โดยเฉพาะผู้หญิงบางคนอาจจะหมายถึงการผ่าตัดก็ได้ด้วยนะคะ <laughs> ทำเล่นไปนะ ผ่าตัด ผ่าคลอดอ่ะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือได้ไพ่ The World มาด้วยนี่ก็คือได้สมาชิกใหม่เข้ามานะ The New นะคะเพราะนั้นอันนี้ก็โอ้ไพ่เอสขึ้นมาถึงสามตัวค่อนข้างที่เยอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆถ้าเป็นครอบครัวก็คือคนที่มีลูกเนี่ยคนที่มีลูกเนี่ยค่อนข้างที่ค่อนชัดนะคะมีลูกได้ลูกใหม่ได้สมาชิกใหม่ภายในบ้านอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบอู้อยากนู่นอย่างนี้คือมันกับอินอะกำลังอินกับการที่แบบ ก็ได้กำลังจะได้สมาชิกใหม่เพราะนั้นก็อาจจะมีการเตรียมความพร้อมนี้ก็ได้อาจจะไปช้อปปิ้งเอ่ยซื้อของเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย ชอบอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงนี้นะอาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของสตุ้งสตางค์อะไรอย่างงี้นะคะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่สำคัญคือการมีลูกก็ดีนะคะมันก็ดีเพียงแต่ว่าเราเองก็ต้องแบบ คือให้มันพอประมาณนะคะโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับเด็กค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะ เอาไปว่าใช้ให้มันพอประมาณก็แล้วกัน saving ไว้สักนิดนึง <laughs> นะคะเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรประมาณนั้นอาจจะถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการต้องไปผ่าตัดอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะนั่นคือ ในเรื่องของความสัมพันธ์มันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเปิดไพ่มาแล้วต้องมีเอ้ยอย่างเงี้ยต้องมีผู้หญิงมีมือที่สามเนี่ยจริงๆเนี่ยสำหรับบางครอบครัวนะคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจกันนะคะว่า มันเป็นจุดเปราะบางอันนี้ทำใช้คำนี้กับเปราะบางสำหรับบางครอบครัวนะคะคือเวลาที่เมียท้องเนี่ย มันก็จะมีเวลาที่จะทำให้แบบผู้ชายเขาก็จะแบบอ่ามีไปนู่นนี่นั่นอะไรคนอื่นบ้าง เอาดีๆนะคะซื้อกินบ้างเนี่ยอาจจะเป็นการซื้อกินได้ด้วยนะคะก็อาจจะเป็นข้อตกลงอะไรก็ว่าไปนี่ก็ต้องแล้วกับครอบครัวจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเหมือนกับต่างคนต่างก็เข้าใจอ่ะถึงความต้องการถ้าถ้าเกิดว่าผู้ชายเขาต้องการอะไรอย่างบางทีผู้ชายบางคนมันความต้องการสูงอะไรอย่างเงี้ย เขาอดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ นี่แหละการซื้อกินนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหมายที่บอกว่าเป็นเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าเป็นมือที่สามแบบ ไม่ได้แบบคือมันมาแค่เป็นช่วงๆเป็นระยะระยะเฉยๆไม่ได้แบบว่า มั่นคงถาวรจริงๆถามว่ามีโอกาสที่จะผูกพันไหมมันมีเพราะมันมี The Devil เข้ามาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เข้ามาในความสัมพันธ์คุณก็อาจจะพยายามที่จะจับ นึกออกไหมเออพยายามที่จะจับอาจจะเป็นเพราะว่าเอ้ยครอบครัวมีฐานะผู้ชายเปย์เก่งอะไรเงี้ย นึกออกป่ะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจค่ะถ้าคุณจ่ายง่ายอะไรง่ายให้ง่ายๆเนี่ย ผู้หญิงพวกนี้ติดอยู่แล้ว ติดแบบเกาะไม่ปล่อยอ่ะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมเกาะไม่ปล่อยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูว่าเอ้ยนี่คือสิ่งที่เรานี่ไงคือสิ่งที่เราต้องแบบชัดเจนที่เราต้องคุยกันเนี่ยเนี่ยอย่างที่บอกไปต้องคุยต้องคุยให้มันชัดเจนว่าจะเอายังไงนะคะ ได้แค่ไหน นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแบบต้องให้ให้ชัดเจน ไม่ได้หมายความว่าต้องปล่อยปละละเลยไม่ใช่แบบว่าแบบเป็นผู้หญิงยอมในช่วงนี้งี้ๆแล้วแบบ คือ เนื่องจากว่าต้องเข้าใจว่าในสภาวะการอย่างที่บอกว่าถ้าผู้หญิงกำลังมีท้องเนี่ยบางทีด้วยของอารมณ์ด้วยของอะไรเนี่ย มันก็จะแบบ มีปัญหาทางด้านอารมณ์ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบอาจจะทำให้เกิดการ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราคุยกันปรับความเข้าใจกันรับรู้ถึงความต้องการอ่าของแต่ละฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราสามารถที่แบบคุยกันได้ตกลงกันได้ อันนี้จะไม่มีปัญหานะ ครอบครัวก็แฮปปี้มีความสุขนึกออกไหมเนี่ยไพ่แห่งความสุขไพ่ The World เนี่ยนะคะแปลว่าชีวิตมีความสุขนะคะตราบใดที่แบบสามารถคุยกันเคลียร์คุยกันได้ชัดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าจะให้เขาไปไปนู่นไปปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยไม่มีการผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะเออไม่ใช่แบบ มาเจาะแจ๊ะตลอดเวลาอย่างนี้ไม่ได้ อ่าใช่ไหมคือครอบครัวเราก็ต้องเป็นส่วนตัวของเราอะไรประมาณนี้อันนี้มันยังหมายถึงให้ความสำคัญกับครอบครัว นะคะ พื้นที่เป็น private zone อ่ะคุณเข้าใจป่ะเออเนี่ย ในอนาคตนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าสำหรับบางคนบางคู่นะต้องยอมรับก่อนนะบางคู่เนี่ยคืออาจจะให้เลี้ยงได้นะทำเล่นไป ให้มีเมียน้อยให้อะไรได้นะสำหรับบางครอบครัวนะคะแต่ว่าครอบครัวหลักอ่ะก็ต้องเป็น private คือ อย่าสารแนเข้ามายุ่งเออเป็นเมียน้อยก็ต้องอยู่เป็นอ่าก็จะลักษณะนั้นนะคะคืออย่ามายุ่งกับครอบครัวเขาอะไรเงี้ยนะคะอันนี้สำหรับบางบ้านนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะคือไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันหรอกอาจจะอาจจะมีปากมีเสียงกันบ้างแต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ อีกคนนึงเขาแบบเข้ามายุ่มย่ามอะไรอย่างเงี้ย อ่าเราก็ต้องชัดเจนอ่าก็เป็นในลักษณะนั้นนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเป็นคนโสด คนโสดเป็นไงคนโสดมีโอกาสไหมคนโสดจริงๆแล้วเนี่ย คือมันมีความถ้าเป็นคนโสดเนี่ยคือแบบ เอ่อ มันมีโอกาสจะได้เจอนะเอาดีๆนะเป็นโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆเรื่อยๆนะมีใหม่เรื่อยๆมีมาเรื่อยๆอ่ะอืมแต่มันให้ความรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวคุณเองหรือเปล่าที่อาจจะไม่ได้ค่อย ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรอ่าใช้คำนี้ดีกว่าเรารู้ว่าเราต้องการเราอะไรเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตในฝันอะ อืมเอาดีๆนะคุณอยากจะมีครอบครัวในฝันเลยนะ ครอบครัวที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพ่อแม่ลูกนู่นนี่นั่นอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนั้นมันเป็นมันเป็น เอ่อสิ่งที่คุณอยากจะได้ อ่าอยากจะได้จริงๆถามว่า มันมีโอกาสไหมมันมีโอกาสนะจริงๆลักษณะของไพ่เนี่ยเอาดีๆนะคุณมีโอกาสจะได้เจอคนใหม่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าด้วยความที่ไพ่นี่มันไปประกบเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าคุณยังไม่จริงจัง จนกว่าคุณจะเจอคนที่แบบ ตามเงื่อนไขเป๊ะๆอ่าจะเป็นในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไพ่คนโสดเนี่ยให้ความรู้สึกคุณมีคุณมีชีวิตที่แบบ เอ่อที่แบบมีความสุขในแบบของตัวเองอะแบบอยู่แบบสวยๆอยู่แบบหล่อๆอะไรนึกออกไหมคะก็ในลักษณะนั้นเลยอะยังมีชีวิตที่แบบ เออยังไม่ถึงขนาดลงหลักปักฐานแต่ไพ่ The World มันขึ้นมาแล้วนะเอาดีๆนะเนี่ย ไพ่ The World มันขึ้นมารอแล้วนะเนี่ย เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณยังไม่ต้องการที่จะมีพันธะหรือภาระใดๆอะไรก็ตามนะคะ ให้ระมัดระวังตัวเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะคะ อย่าทำเป็นเล่นน่ะ เพราะบางครั้งอาจจะมีใครบางคนพยายามที่จะจับคุณอยู่ก็ได้ เนี่ยคุณได้ไพ่ The Devil มาด้วยนะ มันมีมาก่อนหน้านี้แสดงว่าอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรกับใครบางคนอยู่ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่แบบถึงขั้นจะลงหลักปักฐานไง แต่ไอ้คนที่เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขาอยากจะลงหลักปักฐานไง มันเป็นความต้องการที่ตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ระมัดระวังเนี่ยคุณมีโอกาสสูงมากนะที่จะได้แบบลงหลักปักฐานจริงๆนะ อืม อย่าประมาทก็แล้วกัน อืม อย่างเงี้ยมันก็ประมาณอย่าประมาทนะคะ <laughs> ถ้าอยากจะใช้ชีวิตแบบสบายๆอะไรก็ตามอย่าประมาท ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ อย่าลืมไม่ได้หมายความว่าแหมต้องเป็นผู้หญิงมาคอยจับผู้ชายอย่างเดียวไม่ใช่นะ ผู้ชายอยากจับผู้หญิงก็มีนะ ทำเล่นไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงที่แบบยังไม่ได้อยากที่จะอะไรกับใครเนี่ยยังไม่ได้จริงจังอะไรกับใครเนี่ย อันนี้คุณก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะ อืม เพราะมันมีโอกาสอะลักษณะของไพ่มันมีโอกาส <laughs> นะ คือการตั้งท้องนี่แหละเอาง่ายๆคือท้องไม่ว่า คือถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ ถ้าผู้หญิงอยากจะจับผู้ชายอ่ะท้องใช่ไหมอ่ะก็ซวยเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้ชายอยากเจ็บก็ทำให้ผู้หญิงท้องก็ได้เหมือนกันนะ เพราะยุคสมัยนี้มันไม่เหมือน ไม่ได้หมายความผู้หญิงท้องแล้วอย่างเดียวแล้วแบบเอ้ยผู้ชายมันไม่ใช่แล้ว ตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถ้าเมื่อเกิด ถ้าเกิดมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเหตุผลเลยว่าเฮ้ยต้องแต่งแล้ว ต้องแต่งแล้ว ต้องแต่งแล้วนึกออกไหม ท้องปุ๊บแต่งปั๊บ อ่า ประมาณนั้นก็จะเป็นเงื่อนไขขึ้นมานะคะ เพราะเกิด เพราะฉะนั้นถ้า ถ้า ถ้ามันอยู่ในแผนเราก็โอเคไงนะคะ ถ้ามันอยู่ในแผนเราก็โอเค แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้คิดที่จะวางแผนอะไรตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะคะ แต่ว่าลักษณะของไพ่เนี่ย มันให้ความรู้สึกว่า มันเหมือนกับ ชาวราศีกันเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะ เอาง่ายๆคือวางแผนมาเลยอะ วางแผนการแต่งงาน วางแผนการสร้างครอบครัว วางแผนทุกสิ่งอย่างเอาไว้เลยเรียบร้อยเลยนะ ถึงขนาดแบบว่าคิดว่าฉันจะมีลูกกี่คน จะเอาผู้ชายกี่คน ผู้หญิงกี่คน วางแผนขนาดนั้นน่ะ คิดดูแล้วกัน <laughs> แล้วถามว่ามันจะสมหวังสมหวังค่ะ อ่า ถ้าเป็นในลักษณะนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจแล้วก็วางแผนเอาไว้ทุกอย่างเรียบร้อย เตรียมพร้อมเลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนแบบอยากมีลูกมาก นึกออกไหมคะ อยากมีลูกเยอะ อยากมีลูกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละ อันนี้จะเป็นไพ่ที่แบบ ใช่เลยนะคะ ไพ่ที่เหมาะกับการสร้างครอบครัว ไพ่ที่เหมาะกับการมีลูกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้แย่นะคะ ไม่ได้แย่ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกันทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ